คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการเรื่องเล่าจาก 921 กับต้อยยูดี ทางคลื่น AM 972 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอยู่นะคะในช่วงนี้เรามารู้จักโอไมครอนกันนะคะ คืออะไรโอไมครอน คือโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ รหัสตัวมันคือ B11529 นะคะ ซึ่งตอนนี้องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เขาก็ได้จัดเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังน่ากังวลและแพร่เร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อแสดงอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คือปวดกล้ามเนื้อไอแห้ง เจ็บคอ อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นเพียงเล็กน้อย ที่สำคัญคือผู้ติดเชื้อเนี่ยยังคงรับรู้เรื่องของรสเรื่องของกลิ่นเหมือนปกติค่ะ จึงแทบจะแยกไม่ออกเลย ดังนั้นเราจะทราบได้จากการตรวจเท่านั้นนะคะ คุณผู้ฟังระมัดระวังดูแลการจะตกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนค่ะ